แล้ว3 ชั่วโมงนี้พอใจไหมคะ น้อยไปหน่อยนะคะ
ใช่ครับ เวลาที่เราได้รับความรู้และความสนุกสนานมันผ่านไปไวจริง ๆ ครับ ThaiPFA ครับศูนย์อบรมต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยในการจัดอบรมและพัฒนาหลักสูตรนักวางแผนการเงิน CFP ครับ วันนี้เรามากันที่ไหนล่ะครับ ยังไม่บอก แต่วันนี้เราเดินทางด้วย Grab กันอีกเช่นเคยครับ เพราะเรารู้ว่าย่านที่เราไปนั้นงวดก่อนที่เรามาเราติดอยู่ 2 ชั่วโมงเต็มๆครับ ใช่ครับ เรามาย่านอโศกกับตึกนี้เลยครับ GMM Grammy Tower ครับ เพราะวันนี้เรามาในภารกิจ Money Happy ครับ เราจะมาทำให้พนักงาน GMM Grammy Happy ด้านการเงิน เพราะทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตความสุขให้ทุกคนชาวไทยได้ happy กันแล้ว ถึงตาเราบ้างครับ ที่จะมอบความสุขให้กับทุกท่าน ความสุขที่เราจะมอบนั้นจะเป็นความสุขกาย สุขใจด้านการเงินครับ ใช่ครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับบลจไทยพาณิชย์จัดกิจกรรมดีๆ ในการส่งต่อมอบความรู้ด้านการลงทุนให้กับพนักงาน GMM Grammy ทุกท่าน และคนที่ส่งต่อความรู้นั้นเป็นใครไปไม่ได้ครับ ก็คือคุณนฤมลบุญสนองหรือพี่ลูกหมูของเรานั่นเองครับลีลาการสอนการสอดแทรกเนื้อหาบรรยายที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ได้ฟัง จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณนฤมลบุญสนองครับตบมือเพราะไม่ว่าผู้เข้าอบรมจะอยู่ในวัยไหน วัยรุ่นพุ่งแรง หรือวัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียว ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนๆพี่ลูกหมูของเรานั้นเดินเข้าไปหา ไปส่งความรู้ให้ถึงโต๊ะเสิร์ฟให้ถึงที่ โดยไม่ห่วงแรงกายแรงใจกันเลยทีเดียวเอาจริงนะ Energy เยอะมาก Energy ล้น ล้น ล้นจริงๆ ไม่เคยทิ้งใครให้ใครเหม่อลอยเลยนะ เอาจริง ๆ พี่ลูกหมูเนี่ยเสิร์ฟครบทุกคนในห้องใครลอยไม่ได้ เพราะความรู้ที่พี่ลูกหมูให้เนี่ยคือชีวิตจริงแล้วก็ปรับไปใช้กับตัวเองได้เลยอะทันทีอะเอาจริงๆฟังความรู้สึกของผู้เข้าอบรมกัน
เรื่องการลงทุนแล้วก็การออมเงินอะไรเงี้ยแล้วก็ สิ่งที่ประทับใจอ่ะทำให้เราได้รู้อะว่าเออเราควรจะเลือกกองทุนแบบไหนยังไงแล้วการลงทุนแบบไหนบ้างที่มัน match กับเรา แล้วก็ที่สำคัญเราก็รู้นะว่าเราจะไปซื้อหุ้นตัวไหนเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนนั้น ขออุบไว้นะครับ ไม่บอก ขอขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บลจไทยพาณิชย์ และพี่ลูกหมู ทีมผู้บริหาร GMM Grammy ทุกท่านนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ เพราะพวกเรา
GMM โอเคครับ ขอบคุณครับ